สวัสดีมีความสุขค่ะ มาเจอกันนะคะกับวันนี้เนาะมาพูดคุยกันอีกแล้วในบ้านแสงสว่างนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวพี่เมย์จะอัดคลิปอ่านไพ่ให้นะคะ เมื่อวานไม่ได้อ่านไพ่เนาะกี่วันแล้วอะวันสองวันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่กำลังรับสารรับพลังงานแล้วก็เรียนรู้นะคะอย่างหนักเลยนะคะ ด้วยตัวพี่เมย์เองก็ฝึกฝนเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะอยากจะเอาข้อมูลหรือว่าสารที่สำคัญที่ได้รับวันนี้เนาะต้องรีบทำคลิปนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้หรือช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ เป็นช่วงจังหวะเวลาที่สำคัญมากๆเลย แต่ถ้าใครมาดูคลิปนี้หลังจากเสาร์อาทิตย์ที่ เจ็ด ที่ แปด นะคะ พรุ่งนี้วันที่ เจ็ด กับที่ แปด สองวันเป็นวันที่สำคัญมากๆนะคะ สำคัญคืออะไร สำคัญที่เป็นช่วงจังหวะเวลาที่เราจะขอพรกับพระจันทร์กันอีกแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะมองเห็นดวงจันทร์นะคะ หรือไม่เห็นอาจจะแบบเมฆหมอกบังก็แล้วแต่นะคะ ในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ พี่เมย์อยากจะให้ทุกคน อย่างที่บอกว่าในช่วงเดือนธันวาคมทั้งเดือนเลย อยากจะให้ทำ เขาเรียกว่าอะไร ทำพิธี ไม่ใช่ทำพิธีสิ ให้ตัวเองอะอยู่ในโหมดของคนที่อธิษฐานนะคะ ภาวนาจิตใช้จิตดลบันดาล manifest จินตนาการ หรือพูดสิ่งที่ตัวเองอยากได้อยากมีอยากเป็นนะคะ ใช้ใช้ถ้อยคำ affirmation ถ้อยคำย้ำจิตในทิศทางบวก ในสิ่งที่เป็นเป้าหมายหรือความฝันสิ่งที่เราต้องการนะคะ ช่วงจังหวะเดือนธันวาคมทั้งเดือนอยากจะให้ทุกคนเนี่ยยืนยันพลังงานเป้าหมายสิ่งที่เราต้องการให้เคลียร์ให้ชัดเจนนะคะ บอกให้จักรวาลได้รับรู้ บอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับรู้นะคะ เพื่ออะไร เพื่อที่เขาอ่ะจะได้ เขาเรียกว่าเป็นการยืนยันออเดอร์ <laughs> เดี๋ยวพูดเหมือนการสั่งของเลย <laughs> คือการยืนยันในสิ่งที่เราต้องการ เพราะว่าเราอยากได้จริงๆ เราอยากจะรับตรงนั้นจริงๆนะคะ แล้วสิ่งที่เราควรจะทำนี่คือประกาศนะคะ ประกาศออกไปว่าเรานะคะ คือให้เคลียร์ตัวเองว่าเป้าหมายที่เราต้องการคืออะไรนะคะ แล้วสิ่งที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็นให้จินตนาการแล้วให้อยู่ในสถานการณ์หรือความฝันอยู่ในเหตุการณ์อยู่ในสถานการณ์นั้นแล้วให้เอาตัวเองนะคะ เข้าไปเป็นคนคนนั้น เดือนทั้งเดือนเนี่ยให้ฝึกฝนตัวเองให้เป็นคนที่มีพลังงานในสิ่งที่เราอยากได้ ถ้าเราบอกว่าโอ้ก็หนูอยากได้ความมั่งคั่งร่ำรวยล่ะ อยากได้เงินทองโชคลาภวาสนาทำอย่างไรนะคะ สิ่งที่เป็นพลังงานการดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยหรือเงินทอง นั่นคือพลังงานของการให้นะคะ การให้การไม่ตระหนี่ถี่เหนียว การให้นะคะ ให้อะไรก็ได้ ไม่ตระหนี่ถี่เหนียว ไม่ใช่ว่าพูดถึงว่าตระหนี่ในทรัพย์สินนะ ทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าคุณให้ได้ ให้ได้โดยไม่เดือดร้อน ให้ในสิ่งที่คุณให้ได้ ให้ความรู้ ให้ความบันเทิง ให้ข้อคิด ให้การปลอบโยน ให้สตินะคะ ให้ความเห็นอกเห็นใจ ให้แสงสว่างนะคะ ในสิ่งที่คุณทำได้ เป็นการให้กำลังใจ ให้การสนับสนุน ให้การ support ในทิศทางที่คุณทำได้ นั่นคือการให้ และการให้นำมาซึ่งความมั่งคั่งร่ำรวย หมายความว่าอย่างไรนะคะ พอคุณเริ่มต้นให้อ่ะ คุณรู้ไหมว่าคนที่ให้อ่ะ ทำไมเขาถึงให้ เขามีพอแล้วไงคะ เขามีพอเขาถึงให้ถูกไหม ถ้าเขาขาดเขาจะให้ได้ไหม ถ้าเขาขาดเขาให้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณจงเลือกสิ่งที่คุณให้ได้แล้วมีความสุขที่สุดนะคะ ถ้าคุณอยากเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย จงอย่าตระหนี่ถี่เหนียว และเป็นคนที่มีจิตใจที่เป็นผู้ให้ แล้วคุณจะได้รับความมั่งคั่งและเงินทองเข้ามาอย่างไม่ขาดนะคะ นั่นคือพลังงานเรียกเงินหรือเป็นพลังงานของเงินนั่นเอง พลังงานของความรักนะคะ คุณก็จะต้องเป็นคนที่มีความรักเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ในทิศทางที่รักทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ รักในตัวตนของคุณคนอื่นที่เขาเป็น เขาเป็นแบบไหนก็รักเขาแบบนั้นน่ะนะคะ ผู้คนรอบข้างคุณน่ะ คุณต้องให้ความเข้าอกเข้าใจ ไม่ตัดสินนะคะ แล้วรักแล้วก็เคารพในสิ่งที่เขาเป็นนะคะ ไม่ไปบังคับกะเกณฑ์ เพียงแต่แนะนำแนวทางไกด์ไลน์ให้ นั่นคือการให้ความรักแล้วจะได้ความรักกลับมา เราเป็นคนรักนะคะ เป็นความรัก ไม่ใช่เป็นคนรัก เป็นความรัก ให้ความรักแล้วจะได้ความรักกลับนะคะ เป็นคนที่อยากมีสุขภาพดีทำไง ต้องเชื่อก่อนว่าตัวเองนั้นน่ะมีสุขภาพดีนะคะ เป็นคนที่สร้างความเชื่อให้กับตัวเองว่าเซลล์ในร่างกายของเรานั้นน่ะนะคะ สเต็มเซลล์เราอ่ะสร้างเซลล์ใหม่ตลอดเวลา แล้วเซลล์เรานั้นน่ะแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดเวลาเลย สร้างความเชื่อให้กับตัวเอง กำหนดจิตตัวเองว่าเซลล์เราอ่ะสร้างเซลล์ใหม่ คือจริงๆแล้วเซลล์เราอ่ะสร้างเซลล์ใหม่ตลอดเวลาอยู่แล้วนับล้านล้านเซลล์นะคะ ทุกวินาที เขาสร้างตลอด ทีเนี้ยให้เราอ่ะ confirm ตัวเราว่าเซลล์เรานั้นอ่ะแข็งแรง สมบูรณ์ เซลล์ใหม่เกิดขึ้นมาเป็นเซลล์ใหม่ที่บริสุทธิ์ แล้วก็ทำให้ ดี เอ็น เอ ของคุณนั้นน่ะวิวัฒนาการถึงขั้นสุดที่สามารถเป็นพลังงานที่ไร้ขีดจำกัด บอกตัวเองแบบนี้ค่ะ สร้างความเชื่อให้กับตัวเองนะคะ ในสุขภาพร่างกายของตัวเองบอกตัวเองเลยว่าในระบบทุกระบบในร่างกายของคุณนั้นน่ะทำงานอย่างสมดุล สมบูรณ์แบบ ยีนของคุณสร้างโปรตีนที่เป็นโปรตีนที่บริสุทธิ์ทำให้ร่างกายของคุณสมดุลทำงานได้อย่างสมดุล ทุกระบบในร่างกายทำงานได้อย่างสมดุลสมบูรณ์แบบ สเต็มเซลล์สร้างเซลล์ใหม่ตลอดเวลาทำให้เซลล์ใหม่เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นเซลล์ที่บริสุทธิ์แข็งแรงทำให้ร่างกายแข็งแรงมีสุขภาพดี คุณต้องบอกตัวเองแบบนั้นเรื่องสุขภาพแล้วเรื่องหน้าที่การงานล่ะคะพี่เมย์เรื่องหน้าที่การงานคุณต้องรักในสิ่งที่คุณทำ รักและขอบคุณงานของคุณนะคะรักและขอบคุณงานของคุณมีความสุขกับการทำงานแล้วตอนนี้ถ้าหนูไม่มีความสุขกับการทำงานแล้วมันจะทำให้ตัวเองมีความสุขกับการทำงานได้ยังไง มองในมุมที่ทำให้คุณมีความสุขคือคุณได้อะไรคือคุณได้มีชีวิตการมีงานนะคะมีงานคือมีเงินเข้ามาเลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิตได้เป็นความภาคภูมิใจงานนี้คือพระคุณจงขอบคุณแล้วมีความสุขกับคุณที่เขาให้ แล้วพอคุณขอบคุณกับ กับบุญคุณหรือความสุขที่เขาให้สามารถเลี้ยงดูชีวิตของคุณนะคะทีนี้คุณขอบคุณเขาแล้วถ้าคุณอยากได้งานแบบในฝันคุณก็จินตนาการเอาไงนะคะแต่คุณอย่าไปโทษหรือไปมีพลังงานลบกับงานเพราะว่ามันจะเป็นอุปสรรคขวากหนามแล้วคุณจะวนอยู่กับงานที่เป็นพลังงานเก่าๆก็จะวนอยู่กับคุณเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำได้คือขอบคุณเขาก่อน ยินดีเขาก่อนที่เขาช่วยเหลือเราดูแลปกป้องเป็นงานที่ทำให้เรามีชีวิตนะคะสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้นะแต่ทีเนี้ยเขาคือรากฐานที่ทำให้เราใช้ชีวิตอยู่ได้เราต้องขอบคุณเขาถูกไหมคะสเต็ปต่อไปคืออะไรอยากได้งานใหม่ที่ดีจินตนาการเอาเลยอนาคตงานเราจะเป็นแบบไหนปัจจุบันงานเราเนี่ยขอบคุณเขาซะนะคะขอบคุณเขาเขาจะได้นำพาไปในความก้าวหน้าที่คุณอยากได้อยากมีอยากเป็นในความรุ่งเรืองของคุณนั่นคือวิธีการนะคะที่พี่เมย์บอกเนี่ยสุขภาพบอกแล้วเงินบอกแล้วงานบอกแล้วความรักบอกแล้วครบแล้วนะคะทีนี้ชีวิตในฝันชีวิตที่เต็มไปด้วยความอิสระนะคะคุณก็จะต้องทำอย่างไรนะคะคุณจะต้อง ชำระล้างหรือว่าปลดปล่อยปลดปล่อยตัวเองออกจาก เขาเรียกว่ากรอบหรือข้อจำกัดที่คุณมีคุณมีข้อจำกัดอะไรที่ทำให้คุณไม่เป็นตัวของตัวเองไม่ได้แสดงออกในตัวตนที่คุณเป็นหรือในจิตวิญญาณที่แท้จริงของคุณนะคะนั่นคุณจะต้องให้ตัวเองเป็นอิสระแล้วก็คิดนอกกรอบว่าทุกอย่างเป็นไปได้คุณสามารถเสกสรรทุกอย่างได้คุณสามารถมีชีวิตในฝันได้คุณสามารถได้ทุกอย่างที่คุณปรารถนานะคะทีนี้กลับมาเข้าเรื่องกันอันนี้คือแนะนำพลังงานไปแล้วนะสี่เรื่องนะคะสิ่งที่คุณต้องทำ คืออะไร คือการขอบคุณการยืนยันพลังงานของคุณ หาเป้าหมายหรือสิ่งที่ต้องการให้เจอว่าต้องการอะไรนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้เนี่ย ในวันที่เจ็ดกับที่แปดเข้ามาเข้าเรื่องของเรานะ วันที่เจ็ดที่แปดนะคะ พี่เมย์จะพูดสั้นๆ ไม่พูดยาวนะกับคลิปนี้นะ เจ็ดกับแปดเนี้ย ในช่วงกลางคืนที่คุณเห็นพระจันทร์ หรือถ้าช่วงกลางวันคุณเห็นพระจันทร์น่ะ พี่เมย์เห็นพระจันทร์ตอนกลางวันบ่อย บ่อยมากนะคะ ในช่วงเดือนเอ่อพฤศจิกายนเนาะ เดือนที่แล้วอะ ที่ผ่านมาเนี่ยพระจันทร์ขึ้น เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็ขึ้นเรื่อยๆนะ ในช่วงกลางวัน กลางวันแสกๆ แล้วขึ้นในบริเวณที่เดียวจุดเดิมตลอดที่พี่เมย์เห็น ทีนี้ให้คุณสังเกตให้ดีนะคะ ช่วงเนี้ยนะ ถ้าคุณเห็นพระจันทร์นะคะ ให้คุณน่ะมองทุกสิ่งทุกอย่างให้เต็มไปด้วยความรัก ถ้าคุณมองด้วยความรักแล้วคุณเปิดใจปาฏิหาริย์จะเกิดกับคุณนะคะ คุณจะเห็นบ่อยๆ แล้วคุณเห็นอะไรที่มันเป็นปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์น่ะ คุณไม่ต้องลังเลสงสัยให้รีบขอบคุณแล้วบอกว่านั่นคือการอวยพร ให้บอกแบบนั้นเลย โอ้ เทวดานางฟ้าจักรวาลอวยพรฉันขอบคุณสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับฉัน ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ ฉันยินดีรับ ฉันตื่นเต้น ขอบคุณ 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 พูดแต่พลังงานดีๆ เลือกเปิดประตูที่จะรับ แล้วคุณจะรับได้เรื่อยๆ การอวยพรจะเกิดกับคุณเรื่อยๆ ปาฏิหาริย์จะเกิดกับคุณเรื่อยๆ แล้วคุณจะเห็นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะคะ นั่นคือการเปิดตา เปิดใจนะคะ เปิดใจ เปิดดวงตา เปิดหัวใจนะคะ ของคุณนะคะ มันจะทำให้คุณนั้นน่ะ เชื่อมโยงเชื่อมต่อกับพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ เขาเรียกว่าเข้าไปอยู่ในพลังงานเดียวกัน ในคลื่นพลังงานเดียวกัน แล้วมันจะง่ายที่คุณจะทำ manifest นะคะ manifest ก็คือการสร้างสรรค์จินตนาการดึงความฝันให้เกิดปรากฏในชีวิตจริงนั่นเองนะคะ นี่แหละที่พี่เมย์บอกว่าวันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ให้คุณมองหาพระจันทร์ให้เจอ แต่ถ้ายังไงไม่เจอไม่เป็นไรนะ ไม่ซีเรียส ถ้าบอกว่าโอ้โห พี่เมย์เมฆบัง มองไม่เห็นพระจันทร์ คุณรู้ไหมถึงเมฆจะบังนะคะ ถึงจะเป็นกลางวันคุณสามารถพูดได้เหมือนที่พี่เมย์บอกอะตอนเช้าเราลงไป grounding ก็คืออยู่ใช้เวลากับธรรมชาติ แล้วก็ขอบคุณพระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระพาย พระเพลิง พระอาทิตย์ พระจันทร์ดวงดาว คือทุกอย่างน่ะเขาอยู่ตรงที่ที่เขาอยู่อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าบางครั้งมันมีเมฆหมอกบังตามาทำให้เรามองไม่เห็น แต่สิ่งที่มีอยู่ก็คือมีอยู่เขาเป็นพลังงาน แล้วถ้าเราจะเชื่อมต่อกับเขา เพียงแต่เราอะตั้งจิตอธิษฐานกล่าวถึงจินตนาการถึงและพูดถึง แต่สิ่งที่พี่เมย์อยากให้ทำ ถ้าใครมองเห็นพระจันทร์ในคืนวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ ให้เขาเรียกว่าอะไร ให้ทำสมาธิหรือภาวนาจิตใต้แสงจันทร์ คุณอยากได้อะไรล่ะ ขอพรกับพระจันทร์ค่ะ สองวันนี้นะ ทำภาวนาจิต จินตนาการ ขอพรกับพระจันทร์ พูดเลยกับพระจันทร์ พระจันทร์นะคะ อาจจะ พระจันทร์ลูกขอพร พระจันทร์ขอบคุณที่อวยพรลูก อ่ะ นะคะ บอกไปเลย อวยพรลูกว่าอย่างไร พระจันทร์อวยพรว่าอย่างไร คุณจงพูดในสิ่งที่คุณอยากได้นะคะ บอกไปเลยไม่ต้องอาย จะพูดเสียงดังหรือจะพูดในใจ เอาที่ตัวเองรู้สึกว่ามันแบบเป็นตัวเองที่สุด มันรู้สึกว่าแบบเข้าถึงพลังงานที่สุด มันรู้สึกเชื่อมั่นว่าตัวเองเข้าถึงพลังงานแล้วอธิษฐานได้อย่างเป็นผลสำเร็จนะคะ แล้วการอธิษฐาน การภาวนาจิต การใช้จิตดลบันดาล การ visualization หรือการจินตนาการนะคะ ให้คุณอยู่ในพลังงานของการที่แบบว่า ขอบคุณพรที่ลูกได้รับอ่ะ ได้รับอะไรล่ะ พูดต่อไปให้จบสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ขอบคุณพระจันทร์สำหรับพรที่ให้พรลูกแล้ว พรที่ลูกได้รับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณพูดไป สิ่งที่คุณอยากได้คืออะไร พอคุณพูดจบจินตนาการตัวเองใต้แสงจันทร์นั้นน่ะนะคะ จินตนาการตัวเองในสิ่งที่คุณได้รับแล้วในสิ่งที่คุณได้รับพรมาคืออะไร ให้เห็นตัวเองว่าได้รับแล้ว ประสบความสำเร็จแล้ว ได้สิ่งนั้นแล้ว แล้วคุณรู้สึกอย่างไรนะคะ ในวินาทีนั้นน่ะ ที่คุณได้รับอ่ะ ถ้าคุณบอกว่าอธิษฐานร้องขอเรื่องของการเงิน แล้วถ้าคุณได้รับเงินก้อนโตตรงนั้น แล้วคุณรู้สึกยังไงน่ะ ความรู้สึกมันเป็นยังไงที่มีแล้วอ่ะ ให้คุณอยู่ในความรู้สึกนั้นนะคะ กับสิ่งที่คุณน่ะได้รับพรในพรในสิ่งที่คุณสุดยอดปรารถนาของคุณน่ะ คุณจะขอกี่ข้อให้ท่องให้ได้ให้เตรียมตัวให้ดีนะคะ แล้วเวลารับพรจากพระจันทร์เนี่ย อธิษฐานขอพรและรับพรจากพระจันทร์ ขอบคุณสำหรับพรที่พระจันทร์ให้พรลูกในวันนี้ ขอบคุณที่ลูกมี ขอบคุณที่ลูกได้รับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วแต่คุณเลยนะคะ อธิษฐานเอากี่ข้อแต่พูดให้เป็นประโยคปัจจุบัน เหมือนที่พี่เมย์บอกทุกครั้ง ขอบคุณสำหรับพรที่ลูกได้รับ ถ้าเป็นเงินก็จากการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สิบสองล้านบาท เจาะจง ชัดเจน นะคะ ขอบคุณที่ลูกได้รับรักแท้ ขอบคุณที่รักแท้อยู่เคียงข้างลูกตอนนี้ตลอดไป เจาะจง ชัดเจน เรื่องสุขภาพพูดชัดเจน เรื่องการงานพูดให้ชัดเจน พูดให้ชัดเจนนะคะ คุณลองคิดดูนะคะว่าคนนับร้อยนับพันล้านที่อยู่บนโลกเนี้ย ที่เขาอธิษฐานร้องขอ ให้นึก ให้นึกดูว่าสมมุติว่าใครมาขอให้คุณทำอะไรให้คุณสักอย่าง แล้วข้อความคลุมเครือเข้าใจยาก คุณจะเอาไว้ก่อนถูกไหมคะ ทีเนี้ยแต่ถ้าความข้อความชัดเจนอะ ชัดเจน คือชัดเจนตรงไปตรงมา เข้าใจง่ายคุณจัดการให้เลยถูกไหม เพราะไม่ต้องตีความ ไม่ต้องไปแปล ไม่ต้องไปหาเพิ่ม ไม่ต้องไปดูข้อมูลอันที่สอง อันที่สาม เอามาประกอบกันแล้วเป็นใจความที่เข้าใจง่าย ไม่ต้อง เพราะว่าดูหนเดียวฟังหนเดียวเข้าใจจบครบในครั้งเดียว คุณก็จัดการให้เสร็จสรรพรวดเร็ว นี่คืออธิบายให้เห็นอย่างชัดเจนนะคะ ทีนี้การเตรียมตัวในวันนั้นคุณต้องทำอย่างไร คุณต้องเตรียมพร้อมตัวเอง หนึ่ง ก่อนการอธิษฐานร้องขอขอพร คุณต้องเตรียมพลังงานคุณก่อนนะคะ คืออะไร ทำสมาธินะคะ ทำสมาธิทำอย่างไร คือทำให้ตัวเองจิตสงบอะ คือหายใจเข้าออกให้ครบเจ็ดเซตนะนะคะ หายใจเข้าออกช้าๆยาวๆนะ หายใจเข้าออกนับเซตที่หนึ่งครบเจ็ดเซต ให้รู้สึกว่าตัวเองอะสมาธิจิตเป็นสมาธิ พอจิตเป็นสมาธิรู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วนั่นน่ะ อธิษฐานร้องขอ แล้วก็รับพรนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องชำระล้างร่างกายให้สะอาดนะ ให้ ให้แบบว่าตัว ตัวเนื้อตัวเราก็อาบน้ำอาบท่าซะหน่อยนะคะ ให้เนื้อตัวเรา คือคุณต้องนึกว่าอย่างนี้ว่าพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะเป็นพลังงานของความสะอาดบริสุทธิ์นะคะ พลังงานในทิศทางบวกจะต้องเป็นยังไง สวยงามสะอาดกลิ่นหอมถูกไหม พลังงานคือแบบว่าอารมณ์ดีมีความสุขเบิกบานใช่ไหมคะ เวลาพี่เมย์บอกอะว่าวิธีการที่เราอธิษฐานขอพรหรือว่าจิตดลบันดาลจิตต้องเป็นสมาธิแล้วมีความสุขความเบิกบาน เวลาจินตนาการและได้รับสิ่งนั้นแล้วอะได้รับแล้วความรู้สึกมันเป็นยังไง มันเติมเต็มมันไม่ขาดมันไร้กังวลถูกไหมมันมีความสุขมันอิ่มเอมมันสนุกสนานถูกไหมคะ มันมีความสงบในใจมันไม่ มันไม่มีความกลัวถูกไหม เพราะฉะนั้นพลังงานเหล่านั้นต้องมาค่ะ ในคืนเสาร์อาทิตย์นี้เวลาคุณอธิษฐานร้องขอนะคะ แล้วให้จินตนาการตัวเองอะ เสร็จแล้วปุ๊บก่อนนอนอะคุณไปดู My Movie นะคะ My Movie จะไปดูที่ไหนก็ได้ คือภาพที่คุณอยากได้อะนะคะ My Movie พี่เมย์ทำไว้อะมันมีทุกครบทุกเรื่องเลยนะ ทั้งสุขภาพ เรื่องครอบครัว เรื่องหน้าที่การงาน เรื่องทางการเงินนะ มันมีอยู่อันนึงที่พี่เมย์ทำครบไว้ให้เลยนะคะ ไปดู My Movie ก่อนนอนนะคะ เป็นการเขาเรียกว่าอะไร ปิดการอวยพรก่อนนอนดู My Movie ดูเสร็จแล้วก็จำภาพนั้น โอ้ย แล้วก็มีความสุขหลับไปกับภาพนั้น แล้วยังไงต่อ แล้วยังไง พี่เมย์บอกว่าเดือนนี้ทั้งเดือน ให้ภาวนาจิต ให้เช็คพลังงานตัวเองตลอดเวลา ให้ confirm ตลอดเวลาเลย ตื่นนอนขึ้นมาบอกตัวเองเลย ฉันมั่งคั่งร่ำรวย ขอบคุณความมั่งคั่งร่ำรวย ขอบคุณปาฏิหาริย์ที่เกิดกับฉันวันนี้ ชีวิตที่มีความสุขที่สุด มีความสุขอันยิ่งใหญ่อยู่บนเป็นความเป็นไปได้อย่างไร้ขีดจำกัดที่จักรวาลมอบให้ ให้ฉัน ฉันขอบคุณฉันรักชีวิตนี้ของฉันที่มีอิสระ มีความสุข การงานรุ่งเรือง ทำทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จ อะไรล่ะที่คุณอยากได้นะ คุณพูดไปเลย ขอบคุณไปเลย แล้วก่อนนอนก็ขอบคุณความสำเร็จวันนี้ ความสมหวังวันนี้ ขอบคุณปาฏิหาริย์วันนี้ ขอบคุณความสุขวันนี้ที่ฉันได้รับ ไม่ว่าสิ่งนั้นน่ะ คุณจะประสบความสำเร็จหรือได้รับความสุขเล็กๆน้อยๆมากแค่ไหน จงขอบคุณ เพราะว่าอะไร สร้างความเคยชินให้พลังงานของตัวเองเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอบคุณคือการที่เราเปิดพลังงาน เปิดประตูพลังงานของตัวเองให้ได้รับสิ่งดีๆเพิ่ม เพิ่มเติมขึ้นนะคะ พลังพลังงานของคำขอบคุณหรือการสำนึกรู้คุณน่ะ คือพลังทวีที่เป็นพลังหลายร้อยเท่าอ่ะ หลายร้อยเท่าหลาย เขาเรียกว่ามากมายหลายเท่าที่จะเข้ามานะคะ ตอนนี้คุณมีอะไรอย่างไร ขอบคุณสิ่งที่คุณมีด้วย ขอบคุณชีวิตนี้ ขอบคุณที่ได้ตื่นมา ขอบคุณที่มีลมหายใจ ขอบคุณที่สุขภาพแข็งแรง ขอบคุณที่มีเงินทองให้ใช้ชีวิตสุขสบาย มีบ้านให้อยู่ มีรถ ขอบคุณที่มีครอบครัวที่น่ารัก ขอบคุณที่มีคู่แท้ที่อยู่เคียงข้าง นะคะ ขอบคุณที่ใช้ชีวิตอย่างราบรื่น ขอบคุณที่จักรวาลดูแล ขอบคุณที่จักรวาลอยู่เคียงข้าง ลูกรู้ว่าจักรวาลรับรู้ว่าสิ่งที่ลูกพูด และได้ยินได้ฟังลูกเสมอ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างและมอบความรัก มอบความสุขอันยิ่งใหญ่ มอบความเบิกบาน และความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับชีวิตและจิตวิญญาณดวงนี้ของลูก ขอบคุณค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณควรจะทำในทั้งเดือนธันวาคม เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้เดือนนี้เป็นพลังงานแห่งการยืนยันสิ่งที่คุณต้องการ และการยืนยันว่าคุณพร้อมรับ และการยืนยันว่าคุณน่ะเคลียร์พื้นที่แล้ว พร้อมรับเต็มที่นะคะ วันนี้พี่เมย์มาบอกนะ เอาสั้นๆนั่นแหละนะคะ ก็คือพลังงานที่คุณจะต้องใช้จิตดลบันดาลอธิษฐานภาวนาจิตนะคะภายใต้แสงจันทร์ในค่ำคืนวันเสาร์และวันอาทิตย์นี้วันที่เจ็ดวันที่แปด แล้วถ้าใครมาเจอคลิปนี้หลังวันที่เจ็ดที่แปดทำยังไงนะคะ หลังวันที่เจ็ดที่แปดมาเจอคลิปนี้ไม่เป็นไร คุณยังทำได้ในทุกๆวันในทุกค่ำคืนนะคะ หรือคุณจะทำช่วงกลางวันถ้าบอกว่าค่ำคืนหนูไม่กล้าออกมาหนูมีความกลัวจริงๆแล้วไม่ต้องกลัวนะทุกคนน่ะนะคะ พลังงานของคุณน่ะถ้าคุณมีความกลัวนั่นคือไม่ใช่พลังงานอันไร้ขีดจำกัดเพราะพลังงานอันไร้ขีดจำกัดพลังงานต้นกำเนิดไม่เกรงกลัวสิ่งใดค่ะ ไม่มีความกลัวเลย เพราะว่าเราคือพลังงานเดียวกันหมด ทั้งจักรวาลเป็นพลังงานเดียวกันแต่อยู่คนละภาชนะนะคะ พลังงานต้นไม้อยู่ในภาชนะต้นไม้เขาเป็นพลังงานของต้นไม้ก็เป็นพลังงานแห่งความรักเหมือนกัน ทั้งหมดเหมือนกันความรักเป็นพลังงานแห่งความรักอันไร้เงื่อนเงื่อนไขนะคะ เป็นพลังงานแห่งความสงบสุขความอิ่มความเต็ม นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณกลับไปเป็นพลังงานต้นกำเนิดคุณจะมีความรู้สึกแบบนี้ มีความรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจสบายใจเป็นผู้ให้ไม่เกรงกลัว นะคะ เพราะคุณรู้ว่าคุณทำได้ทุกสิ่งมีได้ทุกอย่าง แล้วคุณรู้ว่าคุณน่ะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบนะคะ เป็นพลังงานที่ทำทุกสิ่งได้อย่างไร้ขีดจำกัด และนั่นคือพลังงานต้นกำเนิดที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่แรกเกิดนะคะ อยู่ในตัวตนของคุณนั่นเอง และและในวันนี้นะคะ ก่อนที่จะจบคลิปเนาะ พี่เมย์อยากจะให้ทุกคนนะคะ ยืนยันพลังงานตัวเอง เขาเรียกว่าแสดงศักยภาพ หรือ confirm ยืนยันพลังงานตัวเองนะคะ กระจายแสงสว่างของตัวเองให้เป็นแสงสว่างที่กระจ่างมากยิ่งขึ้น ให้เป็นแสงสว่างที่สว่างเปล่งประกายและเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ให้สว่างจ้าและชัดเจนมากยิ่งขึ้น ด้วยการพิมพ์ เจ็ดเจ็ด นะคะ confirm กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ confirm กับพลังงานของจักรวาล confirm ให้จักรวาลได้รับรู้ว่าคุณได้รับสารนี้แล้ว แล้วคุณยินดีนะคะ เปิดพลังงานเปิดประตูตัวเองแล้วคุณยืนยันว่าคุณพร้อมที่จะรับปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆกับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณกับการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่เมย์ขอบคุณที่เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันในบ้านหลังนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ และสำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนอย่าลืมนะคะ ถ้าคุณนะคะ แบ่งปันพลังงานนี้ให้กับผู้คนรอบข้างของคุณได้ช่วยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เป็นการเขาเรียกว่าแบ่งสิ่งดีๆ แบ่งปันสิ่งดีๆนะคะ แบ่งปันพลังงานดีๆ ความรู้ดีๆ ให้คนรอบข้างคุณได้นำปฏิบัติ นั่นคุณก็เป็นแสงสว่างนะคะ คุณก็อยู่ในทิศทางของความศักดิ์สิทธิ์และเป็นแสงสว่างให้ผู้อื่นและคนรอบข้าง เพราะว่าอะไร เพราะคุณคือคนที่เป็นผู้ถูกเลือก แล้วคำว่าผู้ถูกเลือกไม่ใช่ถูกเลือกจากจักรวาลนะ ผู้ถูกเลือกก็คือพลังงานต้นกำเนิดเราพลังงานเดียวกัน ผู้ถูกเลือกคือคุณน่ะเลือกตัวคุณเองอ่ะให้มามีประสบการณ์ แล้วเป็นคนที่จะเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นแสงสว่างเป็นตัวอย่างให้ผู้อื่นเขาเดินทางตามที่คุณเดิน เพราะว่าเขาจะเห็นว่าคุณมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณจงเป็นแสงนำทางให้เขา เขาจะเห็นว่าคุณน่ะมีสุขภาพดีขึ้น มีอารมณ์ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เจอแต่เรื่องดีๆ เพราะว่าคุณดำเนินชีวิตแบบนี้บนเส้นทางของความศักดิ์สิทธิ์ ถ้าคุณนำทางผู้อื่นด้วยทิศทางหรือแสงสว่างที่คุณดำเนินชีวิต นั่นก็คือหน้าที่ของคุณเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นจงเข้มแข็งในการที่จะรักษาแสงสว่างตัวเองไว้นะคะ แล้วก็พี่เมย์ได้รับสารใดจากจักรวาล จะนำมาส่งต่อให้ทุกๆคนอย่างต่อเนื่องแน่นอน เพราะว่าพลังงานตอนนี้นะคะ เป็นพลังงานที่เข้มข้นแล้วประตูพลังงานเปิดนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ยืนหยัดอยู่กับพลังงานตัวเองแล้วมีความเชื่อมั่นนะคะ ศรัทธา ไว้วางใจแล้วก็จงเพียรพยายามทำต่ออย่างต่อเนื่องนะคะ แน่นอนคุณได้รับสิ่งที่คุณต้องการอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบายค่ะ